สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดียามเช้านะคะ วันเช้าวันจันทร์นะคะ วันนี้แม่สวยพาแซบนะคะ แม่สวยพาแซบอยู่ที่ไหนเอ่ยนะคะ อยู่ที่ไหนเอ่ยนะ อยู่ร้านขายข้าวกระเพราหมูนะคะ กระเพราหมูนะคะ กระเพราหมูนะคะ ก็หลังจากที่เราออกกำลังกายเสร็จนะคะ เราก็มากินข้าวกันกับทีมงานนะคะ กับทีมงาน กับทีมงานนะคะ ก็จะมีเฮียหนุ่มนะคะ เปล่านะ ไม่ใช่เบลล่านะ เปล่า เปล่าบาสลบนะคะ
ปรัง
เบเปล่าบาสลบนะคะ ก็ลูกสาวท่านประธานนะไปซื้อมาเปล่าค่ะ
มันเป็นล่าอะไรเปล่า
แล้วคุณแม่สั่งอะไรกินนะคะ คุณแม่ก็มีตำแตงนะคะ มีตำแตง
เรียกจะไปเรียกเบลล่าเธอเอาเบล
เปล่าเปล่า มีตำแตงนะคะ มีตำแตง มีมีอะไร มีอะไรเนี่ยเขาเรียกอะไร corn pop ป๊อปคอร์น
ข้าวตอกแตก
ข้าวตอกแตกบ้านเราแล้วก็ตำแตงนะคะตำแตง
มุนใต้มุน
ตำแตงนะตำแตงปิ้งหมูนะคะ
ขอจาน
ตำแตงแล้วก็ปิ้งหมูค่ะ ปิ้งหมูไม้ละห้าบาท อร่อยอร่อย
อ้าวไม่ละบอก
ไม้ละห้าบาทจ้ะ
ซอย
แบบเขาจะเห็นนะ
แม่นี่แหละไปซื้อข้าวเหนียวนุ่มนุ่ม
ข้าวเหนียวก็นุ่มๆแซ่บๆกินแหลนกินแหลนไม่นี่
ข้าวเหนียวนุ่มแซ่บมาก ข้าวเหนียวใหม่แซ่บมากนะแล้วใครสาวๆกินอะไรกัน
คอนป๊อป
คอนป๊อปนะคะรอ
จานมาให้กิน
แล้วคุณแม่ทานเสร็จเนี่ยคุณแม่ก็จะไปจัดของให้กับ เอฟ ซี นะคะแต่ของกับ เอฟ ซี สายบุญนะคะ อันนี้กินข้าวเสร็จนะคะ ก็จะไปจัดของนะ เอฟ ซี นะคะ
คุณพ่อ
คุณพ่อทักทาย เอฟ ซี หน่อย
กินแล้วนอนไปเรียกวัด
คุณพ่อหนุ่มนะคะ
เออพ่อน้อง
คุณพ่อหนุ่มนะคะ
พ่อน้องไปเล่นวัด
อันถ้าไปวัดถ้าดูแล้วมีเรื่องเล่าหรือบอกเล่าอยู่นี่บ่ได้บ่ได้ต้องไปเล่าอยู่ท่านแล้วว่าถ้าที่เล่าเรื่องแบบพา
สำหรับคลิปนี้นะคะแม่สวยพาแซบนะคะ
สืบเรื่องมาจาก
ก็ สวัสดีทักทายกันยามเช้านะคะ ขอให้ เอฟ ซี สายบุญร่างกายแข็งแรงนะคะ มีความสุขนะคะ แล้วเจอกันที่ร้านไทยนิยมคามสวยนะคะ จัดของกับ เอฟ ซี มาแล้วมาแล้ว โอ้ข้าวผัดข้าวกระเพรานะคะ
ให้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  เอฟ ซี ดูสิลูกแม่เนี่ยสวมหน้ากากไอใส่หมวกหลายใบนะคะ
อร่อย ลูกคุณแม่นะคะ กินร้านลูกคุณแม่ลูกตานะคะ